ด่าคนดูหน่อยครับรวมถึงตัวเองด้วยว่าพ่อตายใกล้งูจงอาง
ตลกเหรอตลกเหรอ
ทดสอบระบบชักว่าวปัญญาอ่อน
มึงปัญญาปัญญาแข็งแต่หงเลย
ลุงเตรียมหลบกระสุนนะสาม สอง หนึ่งปุ๋งตุ้ง ลืมบอกกระสุนบาซูก้าเครื่องหมายสี่ลุงเอแต่งเป็นร่องดากตัวเองที่โชว์เมื่อคืนหรอครับ
โอ้โห คนมันพ่อแต่มันต้องด่าเจ็บคอจริง
ลุงเอคะอันนี้เทปหรือสดคะ
สดค่ะ
สดพ่อมือเงื้อกูท้องขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ อนามัยอเนกประสงค์ล่าสุดใช้คาดหัว
น้องไม่ใช่ผ้าอนามัย
ลุงเอครับผมเศร้ามากครับผมไปกินชาบูกับพ่อบอกพ่อเลี้ยงเองผมนึกว่าเป็นพ่อแท้ๆมาตลอด
ครับ เฮ้ยทำไมอ่ะ อ่า โอ้โหพ่อเลี้ยงเองที่จริงน้อง
คอสเป็นซาลาเปาไส้ถั่วดำหรอครับ
ไม่ใช่ครับน้องที่จริงพ่อเลี้ยงนี่นะ
มิด
มิตรพ่อกูนี่แหละเออนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
ทำท่าดีใจแบบฟานไดหน่อยครับ อยากเป็นฟานไดแต่ได้ฟันเหลืองไปขูดบ้างนะ แยกค่ะแยกแล้วค่ะวันนี้คอสน่ารักค่ะเจ็บคอหรอขยกจีบีดขึ้นมาสิค่ะนั่นแหละค่ะยัดเลยค่ะ
ขา จริงเหรอ ไว้แดกขายดอก
นี่มาจากหนังเรื่องอะไรครับ อ๋อเดอะนุชนี่เอง
เดืออะไร อ่าเดือนุชนะครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยค่ะยิ้มนะคะหนึ่ง สอง สามอื้อฮืออย่างเหลือง หน้าขาวฟันเหลือง
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยนี่มัน ผีเดินนันภาคใหม่นี่นาเดือนันฟันเหลืองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่ชีคางแยก
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ไหวก็เป็นตุ๊ด ไหวก็ตุ๊ด
อ้าว
ไอคางแยกแฮชแท็กปวดเยี่ยวบวกหิวข้าว
มึงก็ไปเยี่ยวไปกินข้าวสิน้อง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับผมแฟรงค์จรัญเจ็ดสิบสามสาวสาวคนไหนอยากเสียวอยากสดทักแชทมาเลยครับ
ได้ครับ ประชาสัมพันธ์พ่อมึงเถอะเขาเรียกนัดยิ้มอย่างเงี้ย
ลุงครับด่าเพื่อนผมครับมันชื่อ
ร้องประชาสัมพันธ์กูจะรั่วร้องใช้คำว่าประชาสัมพันธ์
ผลวิจัยบอกมาแล้วว่าผีพายกับพายสับปะรดรสชาติไม่เหมือนกันแต่อย่างใด
ว่า คนบ้านพ่อมึงแดกผีพายอย่างน้องพายกับสับปะรดอะไรเนี่ย
เดนูนเปิดประตูนรกอันนี้เดนูนเวอร์ชั่นลุงเอคอสเพลย์เปิดประตูหลังหรือเปล่าครับ
แมงวันตอม น้องเมื่อกี้มึงเห็นแมงวันตอม น้องกูยังไม่เป็นตอบแมงวันมาบินมาตอม
ลุงเอครับวิจัยพบว่าคนที่จูดีใหญ่เสียงจะใหญ่ดอกจันดอกจันละมุงแต่ทุกเกษียณทูมหาพ่องมุงหรอไอ้งัวเดินหาลูกค้าทั้งวันไม่มีลูกค้าเลยครับธุรกิจต้องปรับตัวไปออนไลน์มาขึ้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเด็กเดินโพยบอล
จริงเหรอ เฮ้ยทำ เฮ้ย อ่าลูกค้าไม่มีเลย
ทำทรงเปิดจีดีแต่จริงๆแล้วเปิดกระป๋องเบียร์ใช่ไหมหนูได้ไปเรียนที่อังกฤษเดือนหน้าแต่กลัวเครื่องบินมากค่ะทำไง
ธุรกิจต้องปรับตัวนะครับเด็กเดินโพย เฮ้ย กลัวทำไมอ่ะ
กลัวนั่งใกล้งูจงอาง
งูจงอางบ้านพ่ออยู่เครื่องบินอะไรเนี่ยประสาทแดกกับงูจงอางนี่แหละกูแหกปากกับงูจงอางจนกูเจ็บคอไปหมดเนี่ยเนี่ย
รถอะไรถูกทรมานโทคุอัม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 เฉลยฮอนด้าซีวิคแค่โดนทำร้ายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดากเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตั้งใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอุ้งเอเคยไหมเดินสมายอยู่เห็นคนก้มผูกเชือกรองเท้าเลยเอาแท่งเดินนันเสียบให้สุดปลายเลย
รถอะไรวะถูกทรมาน ซีวิกแค่โดนทำร้าย ครับ อ่า แท่งอีกแต่แท่งเดือนนันน้อง
ถ้าพูดไม่ไหวทำภาษามือก็ได้นะครับ
ลุงเอชอบใส่
เมืองเป็นบ้าหรอ
เอา เอา
ชุบแป้งแล้วพร้อมทอด
ไม่ใช่ครับ
สภาพนี้ใครจะแดกอี
มึงแหละครับสภาพมึงไงใครจะแดกไอ้
เอ
ครับ
ยืนหน่อยครับ นั่งได้ครับแต่เป็นเกย์ยืนเป็นตูดบอกนั่งเป็นเกย์
เออกูเป็นนะกูจะดักมึงเนี่ย
มีติ้งเกย์ถล่มโรงทานวันที่สิบสามมกราคมนี้ลุงเอจะไปไหมครับ
ถล่มพ่อมึงอะมีเกย์ถล่มโรงทานว่า
ขออะไรลุงหนึ่งอย่าง
ได้ครับขออะไรเอ่ย
ให้เอามีดปาดคอเล่นให้ดูหน่อย
เออขบาดคอพ่อ
นักวิจัยเผยตีนไม่เป็นส่วนผสมของนิโคตีนนิโคตีนคือสารในบุหรี่ส่วนตีนไว้ถีบหัวพ่อมุง
น้องถีบหัวพ่อมึง
ลุงเอครับประเทศจีนมีภูเขาไฟไหมครับ
ประเทศจีน ไม่รู้แม่
เอกุบอกแล้วใช่ไหมเวลาถอดหัวไปกินขี้อย่าลืมแปรงฟัน
น้องน้องกูไม่ได้ถอดหัวไปกินขี้
เคยคิดเชิงการกุศลไหมครับ
ยังไงล่ะครับ
เอ๋ถ้าเราเอาเงินที่เลี่ยงภาษีมาทำบุญจะดีไหมนะ
อ่ากูไปเลี้ยงบ้านป้ามึงไงเด็ก
ลุงฟันเหลืองครับเคยคิดเชิงคลั่งรักไม้กางเขนไหมคะ
ยังไงล่ะครับ
ว่าจะเอามาทิ่มรูโกโกว่าให้จบจบ
มันมันข้างรักไม้กางเขนยังไงอะครับ
เดินเข้าไปในศาลาเดินเข้ามาด้วยน้ำตา
เฮ้ย
กราบพระสาคราแล้วก็พูดว่า
ว่า
ห้อมรึงตุย ค่ายาเป็นห่วงนะคะอย่าลืมไปหาหมอด้วยนะคะหมอฟัน
เออหมอฟันกูจะฟันมึงนะคะ
ลุงเออายาเท่าไหร่ครับ
อายุ
ผมขอโทษครับที่เคยว่าลุง
ดีแล้วครับ
แชทดูดีแก่จะตายยังเชื่อเด็กอีกจากสรรพากรลุงเอครับทำไมยื่นภาษีแค่ยอดโดใน YouTube ยอดโดในทิปเมทไม่มียอดสิบแปดล้านหายไปไหนคุณ
น้อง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 
ลุงเอเดาไอคนชื่อพีระดลหน่อยครับ
ทำไมอ่ะไอพีระดลไอ
นั้นไงมันด่าเจ้าของ I have ซี พี ยู เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถอน
มึงดูมันมึงดูมันทำ
ยุงมาวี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 ตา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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงูจงอางเอครับลุงคิดจะลองเปลี่ยนแนวสตรีมไหมครับแบบเดินเที่ยวไรงี้
เคยคิดอยู่ครับ
สภาพสิ้นคิดจัด
สิคิดพ่อ
ผมเพิ่งกลับจากภาคสนามรอดอมาคิดถึงลุงมากเลยครับรักนะครับลุงเอสุดหล่อหน้าขาวอีกฟันออกส้มเลยทีนี้ ลุงเอครับ
ครับ
ยิ้ม ถือไม้กางเขน อื้อหือสีเดียวกันเลย
เอออื้อหือ
ใจบอกว่าพระผู้เป็นเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าแต่เป็นเจ้าวงไพ่
น้องคนละเจ้าแล้ว
คนญี่ปุ่นเจอสัตว์ประหลาดเรียกไคจูแล้วถ้าคนบราซิลเจอสัตว์ประหลาดเรียกจูจ้าจูจูจ้า
เออไคจูจ้าจูจ้าจูจ้าไคจูจูจ้าจูจ้า
ลุงเอครับลุงเอครับเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าออปติมัสอยากจะขายตัวต้องไปซองหรือไปโชว์รูม
น้องไปโชว์รูมมั้งนี่
อะไรสีชมพูครับติ๊ก
กะอะไรวะกะอะไรสีชมพู
ติ๊กตอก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 เฉลยกระเจียวเด็กสองขวบ
อ่ากระเจียวเด็ก
ลุงเอเตรียมตบยุงนะคะ
ครับ
วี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 
ไม่โดน
จำวันนั้นได้ไหมที่บอกจะให้สามร้อยเมื่อไหร่จะให้ครับเจ็บก็เจ็บจุกก็จุก
วันไหนวะ วันไหนมึงอะน้อง
กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล
ลุงเอคะ
ขา
หนูเนยนะคะจะมาบอกว่ารักลุงเอนะคะ
เฮ้ยน้องเนย
เอ
เอาอีก
สามร้อยผมละเอามาเลยจ่ายมาเลย
มึงเป็นไอ้ทวงแต่สามร้อยกูไม่เอาของมึงตรงไหนน้อง
ลุงเอครับตอนเด็กผมเคยเยต้นกล้วยลุงเอคิดว่าแม่ตานีจะมีอารมณ์ไหมครับ แค่สามร้อยยังบิดคิดดูครับทุกคนลุงเอสีดากผมแล้วจะบิดหรอ
กูไปเอาดากมึงตอนไหน
เดอะนุนภาคไหนไม่รู้แต่เดอะนุนภาคนี้กินอิ่มสบายได้ยอดก็ลงทุนอย่างพวกกูก็ต้องกินข้าวกับน้ำปลา
เออ
ไหนมาดีว่าแค่สามร้อยเองสี่ดากคนอื่นแล้วจะบิดโร
มึงดูมันพูดน้องกูสีดากมันตอนไหนวะอี
ลุงเอครับมีโจทย์มาให้คิดครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับกูให้คิดไม่ได้ให้ตอบ
อืมทำไมให้คิดกูก็เสือกเองแหละเสือกไปตอบ
หนังเรื่องนี้เคยดูครับเดอะนุชกับบ้านปริศนา
น้องไม่ใช่เดอะนุชนั่นแม่กูเดอะนุชนะ
กำกับ เมื่อวานกูเห็นดากมุงกูนึกว่าไข่ครอบเครื่องหมายสี่
น้องไข่ครอบมึงอะน้องจะหลุดไข่ครอบแม่งไข่ครอบไข่ครอบ
ลุงเอรู้ไหมครับว่าทำไมโกโจถึงต้องใช้มุเกนติ๊กตอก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 เพราะถ้าใช้มุแงวมันจะเป็นแมว
ครับ อ๋อนะครับโกโจเลยใช้มุเกนนะครับถ้าเป็นมุแงว
นะครับ
มันก็จะเป็นแมวนะ
คุณตำรวจครับนี่แหละเกย์ที่ปลอมตัวมาเป็นแม่ชีแล้วมาแอบเลีย
กูไม่ได้เกย์ปลอมตัวน้องเลยไม่ใช่เกย์ปลอมตัวครับ
ลุงเอสในใจมาเป็นคู่ขาระยะยาวในสมรภูมิแห่งความเสียวของผมไหมครับรู้นะว่าแอบมีใจนะเอ
น้องคู่ขาระยะยาวโค้
ขอบคุณครับที่อวยพรผมผมได้คะแนนดีเลยมาแก้บนครับเอาไปจุกๆเลยครับ
เฮ้ย
กูบนไว้สิบบาทรบกวนทอนคืนมาได้ไหมครับ
จุก
คาถาไล่ผีเดอะนันท่องตามนะเดอะนันตักปัจชเยอ
ปติเทเทนะเดอะนันปัตยาอัตปติเทเท
ยิ้มก่อนอ่าน ตาหวานก่อนเปิด ยิ้มเสียเถิดแล้วไปเกิดใหม่ทุกคนหยุดด่าลุงเอได้แล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้พวก
ใช่ เออวันนี้ไม่สบาย
ว่าแต่สิงคโปร์มีทะเลไหม
น้องไปถามพ่อ
ลุงเอครับผมมีเรื่องมาเตือนผมขับรถอยู่ดีๆยางแตกครับแสดงว่ายางถึงจุดสุดยอดหรอครับ
น้องไม่ได้ยางถึงจุดสุดยอดยางแตกพ่อมึงยางถึงจุดสุดยอด
สวัสดี
มันจะพามึงตายโหงอะไรอย่างงี้
ลุงเอครับมาหลอกผีผ้าห่มที่ห้องหน่อยค่ะที่ห้องผัวหนูนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเออ้วนผมอวยพรให้ลุงมีความสุขกับสมรภูมิกระซั่วกรูทวารกับคู่ขาลุงอย่างสะเดาเร่าร้อนเลยนะครับ
ไอ้
ลุงเอคะ
ไอ้มึงคัดทิ้งก็ไม่บอกกูไอ้ตกใจหมดกูอะกูกำลังแบบเซ็งกับโดเนทกูหันมาเจอหน้าไอ้เหี้ยนี่กูเกือบช็อกตามหาว่าฉันอยู่ที่ไหน
ครับผมโดนลุงเอกกระหน่ำด่าผมจนรูโบตอนนี้คลี่มันไหลลื่นมากผมเสียใจฮือฮือ เอตายปาดคอโชว์คนดูหมื่นคนหน่อยครับลูกผู้ชายหน่อยเอง
น้องลูกผู้ชายพ่อ
คาถาไลผี Roblox คือพุทโธ Roblox ธัมโม Roblox สังโฆ Roblox อีกรอบครับพุทธโธ
พุทโธ Roblox สังโฆ Roblox สังโฆ Roblox พุทโธ Roblox สังโฆ Roblox สังโฆ Roblox พุทโธธัมโม Roblox สังโฆ Roblox สังฆัง Roblox
อย่าเรียกว่าฮีให้เรียกว่าที่จอดขอวยอขวยอย่าเรียกว่าขวยให้เรียกว่าหลักปัก
กูจะหลุดไอ้ที่จอดหวยพ่อมึงเถอะจีบจ้วงแทงเหรอจีบจ้วงแทงเยอะ จีบจ้วงแทงเยอะ
Happy birthday ไอลูก
จีบ
จงอางหน่อย
จ้วง
ครับแม่มันชื่อ
แทงเยอะ
อากาศ
จีบจ้วงแทงมีมูลค่าเป็นพัน
ทดสอบเรี่ยวแรง
เฮ้ยเรี่ยวแรงมีอยู่เฮ้ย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 
ผมขอร้องจริงๆ
เดี๋ยวปิดไฟ
ผมเถอะไหนลุงบอกรูผมเสียวที่สุด
น้องรูพ่อมึงแต่กูไปพูดกับมึงตอนไหนเสียวที่สุด
ลุงเคยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสไหมไหนก็เปิดดากให้คนดูเยอะแล้วเลยเอาสปอนผ้าอ้อมเข้าสระ
ยังไง สปอนผ้าอ้อมกูเปิดดากเพื่อล่อสปอนผ้าอ้อมมึงคิดได้ไงน้อง
มาแล้วครับมาแล้วครับรางน้ำฝนฝนตกแรงแรงมีน้ำไว้ใช้หน้าร้อนกันหรือยังครับมาแล้ว
มาขายรางน้ำฝน
ในแชทมีคนด่ากันเต็มเลยครับลุงดูหน่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนี่ไงที่บอกคนเก่งไม่เหมือนกันผมหลอกควายเก่ง เอ๊ะชอบกลิ่นบุหรี่ไหม
ไม่ชอบ
งั้นออกไปหน่อยดิพี่จะสูบบุหรี่ ลุงเอ๋ยย่าขำเยอะครับดูตอนอยู่มันลุงเอผมชอบผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นคนผิวขาวส่วนผมเป็นคนผิวแทนผมสามารถชวนเขาผสมสีได้ไหมครับ
น้องมึงอย่ารั่วแต่ชวนผสมสีบอกเธอเธอมาผสมสีกันงี้เหรอจะรั่ว
ภาคสองหรอครับปริศนาบ้านยายนุชเวอร์ชั่นญี่ปุ่น
น้องน้องปริศนาบ้านยายนุชพ่อ
เอชอบฮีไหม
ชอบ
ลุงเคยส่องกระจกแล้วคิดว่าเราก็หล่อเหมือนกันไหมครับเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์หัวเมืองก็กล้าคิดเนื้อยอมใจเมืองจริงเมืองจริงก่อน Skibidi Toilet Skibidi Toilet เต้นเป็นตู
อุ้ยไม่เต้นดีกว่า
พ่อตุย
เออ
แม่ตุย
เออ
จอจูดี้
เออ
ตบหัวหก
เออหกแปดหนึ่งสองสี่หก
ทำไมใครจะทำไมเมืองจะทำไมเมืองจะทำไมกูทำไมใครจะทำไมเมืองจะทำไมกูลุงเอครับผมเก็บแมวจรจัดมาเลี้ยงแต่ยายผมแพ้ขนแมวอยากทราบว่าจะเอายายไปปล่อยไหนดีครับ
น้องมึงต้องแมวไปปล่อยมึงเอายายไปปล่อยทำไมยายมึงไม่ใช่แมว
บีดีตอนเลตเต้นให้มีแรงหน่อยครับลุง Skibidi Toilet Skibidi Toilet Skibidi Toilet Skibidi
ไม่ได้จบหรอกวันนี้
Toilet Skibidi Toilet Skibidi Toilet Skibidi
ไม่เต้นก็บอกเมินไม่เหมือนเดิมพ่อมึงตาย
เบื่อพวกโดยี่สิบว่า
โอ้โหมึงโดยี่สิบเอ็ดเองไอ้บาทเดียวเนี่ย
กูผิงบาทเดียวแล้วเป็นเฮียควยไรอะอีซัส ครับลุงจะกลัวผีเหลี่ยมทำไมในเมื่อลุงสามารถโชว์แทงธรรมะใส่ผีเผื่อป้องกัน
น้องกูไม่มีแท่งธรรมะครับแท่งธรรมะกูไม่มี
ผมอาจจะไม่ได้ดูอย่างนั้นนะครับ
ทำไม
น้องเขาเป็นมะเร็งผิวหนัง
เฮ้ยขอขอขอให้หายนะครับนะมึงอย่าหยอกเลย
พ่อครับถ้าพ่อดูไลฟ์ลุงเออยู่ผมจะบอกว่าผมทำเต็มที่แล้วพ่ออย่าโกรธผมเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสอบโฮคาเงะไม่ผ่าน
น้องโฮคาเงะพ่อมึงเถอะ
รักลุงเอค่ะรักจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
รักหนูบ้างไหมเนี่ยไม่ต้องมารักกูเอกูเป็นคนถือตัว
เนี่ย ถือตัวอีก
ผีมากุ๊กกุ๊กก
เฮ้ยผีกุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊กกู
เฮ้ยผี
กุ๊กกุ๊กกู กุ๊กกุ๊กกูอีกฮีสะดุ้ง เอนี่พี่เองครั้งที่แล้วที่เราปิดไฟเอากันพี่จะบอกว่าที่เออมให้พี่อันนั้นหัวเตียงนะ
คนเลยอมหัวเตียงน้องกูจะรั่ว
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสาระจากเกมเวลาลุงเอวิ่งหนีผีให้วิ่งซิกแซกครับ
อ๋อ
แล้ววิ่งออกมากระโดดที่หัวพ่อมู
ที่หัวพ่อมึงเถอะกูก็ตั้งใจฟังไปเถอะ
สตรีมเมอร์คนนี้ทั้งหล่อทั้งฉลาดทั้งเก่งเพราะงั้นขอดูจูดี้หน่อยครับลุงเอ หัวขี้เลื่อยครับอาหารอะไรทำคนท้อติ๊กตอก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 เฉลยต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งนี่ครับเครียดจังเลย
ลุงเอครับ
ต้มยำกุ้ง
กุ๊กกุ๊กเอ้ยผิดกุ๊กกุ๊กกูกุ๊กกุ๊กกูเอาซะสิริเสียงสั่นเลย
มันไม่สั่นหรอกมันไม่ได้สั่นอะไรเลย
ลุงเอมาแล้วมอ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 
กูไม่ใช่ควายน้อง ขอบคุณน้องบอสด้วยนะครับฝากกดไลค์หน่อยนะครับทุกคนจะหมื่นไลค์ละ
เขาว่าคนหำใหญ่เขาไม่กลัวผีนะแล้วต้องพูดท้าทายให้มันมาด้วยนะถ้าอยากหำใหญ่
กูไม่เอาหรอกน้องไม่ท้าทายหรอกไอ้เหี้ยของงี้เอ้ย สัตว์เอ้ย ต้องไปทางนี้เหรอกูจะรั่วขามึงไอ้เหี้ยขาไม่สมประกอบ มึงเดินได้ไงวะขาอย่างนี้
อากาศหนาวจนทีนเย็นไปหมดเลย
เฮ้ย
จริงๆเอาหน้ามาแนบดูสิไอสันขวานส้นทีนแม่เยส
น้องมันให้กลัว มันนุ่งให้เดียวหน้าไปแนบดูน้อง
ลุงเอครับที่บ้านลุงอากาศหนาวไหมครับแล้วเวลาลุงหนาวช่วยกังไหมครับถอกรับลมหนาว
น้องกูไม่เคยถอกรับลมหนาวครับ
ลุงเอครับลุงคิดยังไงกับข่าวอีลอนมัสจะซื้อลิเวอร์พูลที่อันดับหนึ่งในใต้ล่าครับ
เขาเขารวยอยู่แล้วน้องอยากให้ซื้อนะจริงๆนะ
เจ้าอาวาสแอบเอาชุดแม่ชีมาใส่ด่าเพื่อนผมที่ชื่อตู่
มึงเรียกกูแต่ละชื่อน้อง
คอสเป็นแม่ชีโดนซักฟอกหรอครับ
น้องแม่ชีฟักฟอก
ลุงเอเคยรู้สึกกลัวผีเลยเอาจูดี้มาโบกรอบห้องไล่ผีให้มันจบจบไหมครับ
ออกไป
อยากจะคอสเป็นเดอะนูนแต่กลายเป็นประสิทธิโชคบวชแม่ชี
นั่งลำมึงออกไป แกออกไปนะ ออกไป
ลุงเอครับรู้ไหมครับว่าทำไมลิเวอร์พูลกับแมนยูถึงเป็นศัตรูกันบอกผมด้วยนะครับ
แกออกไป
ลุงเอครับเคยไหมครับเห็นประตูเซเว่นเลื่อนแล้วลุงเลยเลื่อนคู่เหวยตามประตูครับ
ตีริงตีริง
ลุงแยกครับระหว่างตอร์ปิโดกับรถบรรทุกลุงแยกจะแยกอะไรครับ
ตีริง ตีริงไปยืนโยกหัวอยู่
ลุงเอครับถ้าผมใส่พระแล้วไปญี่ปุ่นแล้วผีจะปาโมจิใส่ผมปะครับ
กูจะรั่วผีปาโมจิ
ลุงเอครับใส่ชุดแม่ชีแบบนี้หน้าขาวแบบนี้มีไม้กางเขนแบบนี้ฉีดผิวที่โบสถ์ไหนมาครับ
น้องฉีดผิวที่โบสถ์ไหนมึง
ลุงเอครับผมอยากรู้ว่าลุงแปรงฟันชาติละกี่ครั้งครับ
น้องมึงถามอย่างนี้แปรงฟันชาติละกี่ครั้งกูจะรั่วถามอะไรอย่างนี้
เต้นนะครับสามสองหนึ่ง Skibidi Toilet เต้นทำไม
เอา
นั่งทำไมทำไมไม่ลุก
เอา
ลุกทำไมทำไมไม่นั่งเอาทำไมนิ่งไว้ฉันเคยเล่นเกมนี่มาก่อนบอก
เอา ฉันเคยเล่นมาก่อน
ตายตายกุ๊ก
นิ่งไว้
กุ๊กกุ๊ก
เงียบไว้อุ้ยไม่ใช่
พี่มีเพลงมาให้เต้น
อ่ะ
สกวาหน้าหนาวสาวสาวขาแตกแตกเป็นรอยแยกรอยมันแตกแหกตรงว่างขา
แตกมันตรงว่างขา
ด่วนสรรพากรคอแล้วก๊อกก๊อกก๊อก
เออคอแล้วก๊อกก๊อกก๊อก
เอครับเวลาขับรถชอบเปิดหน้าต่างแล้วเอาจูดี้ออกมาเป่าลมให้มันลอยละลิวไหมครับ
อี
ลุงเอลองกินเป็ดดูไหมครับเป็ดโปรอาคาบอกช่วยล้างคอได้
ล้างคอได้แดกเป็ดโปร
ลุงเอยยากหายป่วยไหมครับ
ยากครับ
หันตูดมาครับเดี๋ยวฉีดยาให้ครับ
ไปอีกไอ้ไรนี้ไม่เหลือ
ลุงเอครับผมไม่สบายผมเลยเอาประหลอดยัดรูจัมโบ้พอเอาออกมาไข้เป็นสีเหลืองผมเป็นอะไรครับ
น้องมึงเอาไปยัดทำติดขี้มึงอะ
ลุงครับเอามือจับหัวหน่อยครับอีกข้างจับเอวครับเต้นครับอ่า
เพื่ออะไรเนี่ย
ลุงเอครับวันคอสเพลย์เป็นไรครับ
ไม่
โปรดอ้วนหน้าขาวเป็นมะเร็งรักกันนะเมื่อกี่หยอกหยอก
เพลงอะไรอ่ะ ดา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 
ลุงเอครับผมจะมาแจกเกร็ดความรู้เรื่องมะนาวนะครับมะนาวลูกจะเล็กๆแต่ถ้าลูกใหญ่นั่นคือส้ม
อ่านะครับพ่อแยกมะนาวกับส้มไม่ออก
สู้ๆนะคะลุงเอนี่ค่ะค่ายาสองพันจะได้หายไวๆหมายถึงหายโง่ไม่โดนกูหลอกอีกอาคาอีดอกคางแยก นายรูเหม็นนักวิจัยประเทศกัมพูชาชี้สุพนัทเหมือนตาไม่ได้เหมือนตาไปทุกอย่างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโง่
มันไม่ได้เหมือนตาไปทุกอย่างนะครับมีแค่บางอย่าง
หนูมีคอนเทนต์มาให้ลุงเอทำช่วงวันเด็กค่ะ
เอาเลยคอนเทนต์วันเด็ก
ให้ลุงเอเอามะเขือพวงยัดรูรำวงย้อนยุคของลุงค่ะลุงเอครับคนคุยผมบอกเธอดูไอ้อ้วนนี่ด้วยหรอปัญญาอ่อนผมควรตบปากแล้วเลิกคุยดีไหม
เลิกคุยกับมันไปเลยน้องมันด่ากู
เบบียิ้มให้กล้องหน่อยค่ะ รั้วกรงหมาเรียงสวยแต่ทำความสะอาดบ้างนะคะ
กรงหมาบ้านป้ามึง
เอเอ้ยนี่ปีแดนแปดเองนะวันนี้กูเพิ่งออกจากคุกจีบจ้วงแทงให้กูดูเดี๋ยวนี้ไม่งั้นกูจะไปหา
เดี๋ยวพี่ปีแดนแปดมาหากูจีบจ้วงแทง
Skibidi Toilet Skibidi Toilet แรงกว่านี้ครับ Skibidi Toilet Skibidi Toilet แรงกว่านี้อีกครับ Skibidi Toilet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  ลุงเอครับ donate นี้คือเสียงความถี่ที่มีแค่คนหล่อจะได้ยิน
เฮ้ยไหนวะ
เปิดผิดเผลอไปเปิดของหมา
อ่าเรียบร้อยนะครับเสียงได้ยินของหมา
ลุงเอครับผมว่าจะทำหนังครับ
หนังเรื่องอะไร
กดกี่ชาติก็ราดไม่ลง
อ่านะครับพระเอกกูนะคือขี้นะ
ลุงครับพระอะไรเป็นกรรมการติ๊กตอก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 เฉลยพระเจ้าตัดสินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทำไมวะคิดอย่างนาน
พระเจ้าตัดสินนี่
ลุงเอครับยิ้มหน่อยครับกรงขังหมาทำไมมัน
พระเจ้าอะไรเป็นกรรมการพระเจ้าตัดสิน
ลุงเอครับผมเผลอเอาขวดน้ำที่เรากินเสร็จแล้วยัดดากเพื่อนๆจะท้องไหมครับ
มันมันมันคนไม่ได้ท้องง่ายขนาดนั้นน้อง
ไอ้กูอยากอยู่คนเดียวออกไปก่อน จะออกไม่ออก
ออกแล้ว
กูบอกให้ออกไป
กูออกเลย
โดเนทนี้ขออนุญาตด่าลุงเอค่ะ
ครับได้ครับ
เอหน้าหล่อเอฟันขาวเอสร้างรอยยิ้ม คือหนูประชดค่ะไม่ต้องยิ้มลุงชาติชั่วสันดานหมาสมองควายครับ
มึงเรียกใคร
เรียกแม่มุงมังอิสอิอิ รักลุงเอนา เหม็นเปรี้ยวครับถ้าผมทำคอนเทนต์หน้าบ้านลุงเอแนวโอนลี่ฟานผมจะฟินไหมครับ
น้องมึงอย่ามาทำทำหน้าบ้านกูทำอีกในประเทศไทยที่ตั้งเยอะว้ายโดนไปดิ เบอร์ไมเคิลแจ็คสันเหรอเนี่ยไมเคิลแจ็คสันเหรอไปทา moonwalk ไปดิอย่างเงี้ยกูว่าแฟนคลับไม่ต้องอ้าวตาดำตาดำอ้าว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 ว้าวอ้าวเย้เย้ว้าวอ้าวอ้าวอ้าวกูว่าแฟนพันธุ์แท้ล่ะไมเคิลแจ็คสันนะ เนี่ยเต้นเฮ้ยเต้นแล้วผ่านเลยเหรอเฮ้ย เอาดี
ลุงเอลองแกล้งร้องไห้หน่อยค่ะ พอเถอะค่ะ
ทำไมอ่ะ
ร้องไห้ต่อเถอะค่ะหนูชอบตอนลุงเอร้องไห้ลุงผมขออะไรสักอย่างได้ป่ะ
ขออะไรครับ
ที่เหม่งให้ผมทีนึงอยากรู้แป้งมันจะกระจายไหม
มันไม่ใช่แป้งน้องมันเป็นสี
ลุงเอคะดาราคนไหนสงสัยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตองติ๊กตอกชมพู่อะไรอาอาอา
อ่าชมพู่อะไรอ่ะ
เอาไปสองร้อยครับ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ในเกมยังดูทุเรศน้อยกว่าตัวจริง
เดี๋ยวนะน้อง ตัวนี้ ทุเรศน้อยกว่าตัวจริง
วันนั้นผมไปซื้อหอยขอดูหอยก่อนแม่ค้าถอดกางเกงถ่างขาให้ดูเลยครับผมต้องทำยังไงดีครับ
มึงบอกช่วยบอกร้านกูหน่อย
เอ๋ยปล่อยวางเถิดตายตายโหงมาเป็นผีไต่มาบานบอกยอดไม่ถึงเลยต้องเป็นผีมาเก็บยอดส่ง
น้องปล่อยวางพ่อมึงเถอะกูยังไม่ตายโหงอีกควาย
ประกาศประกาศไอคอนทำกระเป๋าตังค์มีเงินอยู่สองหมื่น
เฮ้ยกระเป๋าผมเอง
ลืมบอกพร้อมอีกยาสองตัน
อ่าไม่ใช่ของผมนะครับ
ซิสเตอร์ครับผมมาสารภาพบาปผมแอบชอบสตรีมเมอร์หัวโล้นใส่แว่นคนนึงดูทีไรแข็งทุกที
น้องดูอะไรละอะไรแข็ง
ลุงคางทางชาติครับก่อนยายผมเสียแกพูดไว้ว่า
ว่า
อยากไปทุกเรื่องเสรอจริงๆไอคางชาติหมา
อยากรู้ไปทุกเรื่อง
อยากเลียน่องขาลุงเอจังครับฟินอ้า
คุณอยากเลียน่องขาน้องที่ที่ตั้งเยอะแยะกูไม่รู้
เอเคยคิดเชิงจิตนาการไหมเวลาผู้คุมจะยิงผู้เล่นในสควิดเกมเราเลยถกดาบเพื่อเป็นพยาน
อ่าถกดาบเป็นพยานให้ใครอ่ะพยานให้ใคร
ลุงเคยเอาขวยตัวเองมาแกว่งเป็นแป้งโรตีเพื่อแก้โรคหนองในไหมครับ
น้อยพ่อมึงจะแกว่งเป็นโรตีแก้โรคหนองใน
เต้น twerk โชว์หน่อยครับลุง สมัยก่อนไปเซเว่นร้อยหนึ่งได้ขนมตั้งสี่ถึงห้าห่อสมัยนี้ร้อยหนึ่งได้ห่อเดียว
ทำไมอ่ะ
เซเว่นมันมีกล้องวงจรปิด
โอ้โหไอ้ขี้ขโมย
ฉลามนั้นชอบงับอะไรครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกงับพ่อไงไอเอ
งับพ่อมึงเถอะลุงเอครับเอาไม้กันกิ น้องมึงอย่าจังไรเถอะเจ็บนะ
ถามไอกิจให้ทีต้องให้ซื้อแปรงสีฟันให้ไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแปรง
มึงถามกันเองไม่ได้เหรอน้องไอ้กิจเนี่ยเรื่องแปรงสีฟันมึงให้กูมาถามในไหลครับครับ
จุจ้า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 จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ดูลุงนะครับผมจะไปตามหาวันพี
ไปใจคือเคยคือไม่โว้ไปแต่กว่า
หลายบาทแล้วนะเอถามว่าซื้อแปรงสีฟันหรือน้ำยาบ้วนปากให้ไอกิจดี
น้องกูไม่รู้แม่มึงไปดมปากมันแล้วมึงไปซื้อเองใจ
ลุงเอครับเคยคิดเชิงข่มขวัญโดยการเอานิ้วควานเนื้อมะพร้าวจากเปลือกหูรูดมาปาดที่ปากไหม อุบลมีทะเลไหมใคร
ไม่มีครับอุบลไม่มีทะเลครับ
สวัสดีเอเราหงอคงนะเราขอยัดรูอัมตะของเอได้ไหมจะได้เดินทางไปชมพูทวีปสักทีผมอยากลองเอาแท่งเอ็กซ์คาลิเบอร์ของของ
ไปเลยหงอคงมา
ลุงเอครับบิดวันเดียวนะถ้าเกินปาดคอเอาไม่เอาครับ
ให้กูปาดคอเลยน้องแค่บิดจะตีมา
ลุงเอวันนั้นลุงเท่มากครับเจอลุงเอที่ร้านเหล้าในอุบลพี่ตบจอนนี่มือปราบโชว์สาวในร้าน
น้องน้อง
ฉันเป็นพม่าบัตรประชาชนไม่มีไม่ใช่คนไม่ดีพ่อมรึงตัวอาย
เห็นไหมร้องเพลงกลัวไม่หาด่าพ่อมึงตายไว้ก่อน
ดิวโดปลอมซื้อที่ไหนได้บ้างครับแบบที่ลุงเอใช้ผมอยากได้แบบลุงเอใช้ครับ
ดิวโดปลอมซื้อที่ไหน
หนึ่งแปดแบบดังให้ผมมีกำลังใจในการใช้ชีวิต
มึงเริ่มแปลกๆแล้วตอนแรกปรึกษาปัญหาชีวิตหลังๆเริ่มทำร้ายกูแล้ว
ลุงเอครับวันนี้ผมตกเครื่องขอกำลังใจหน่อยครับเครื่องปรุงอดเรกเลยเครื่องหมาย
ตกเครื่องปรุงน้อง
ลุงเอครับเกาดากสลับกับจีบจ้วงแทงให้ดูหน่อยครับ
จีบจ้วงแทง จีบจ้วงแทง จีบจ้วงแทง
ลุงเอคะเตรียมเต้นนะลุงเอครับจะติดต่องานครับสนใจมาเป็นคู่เทพทะลวงทวารหนักในโอนลี่ฟานกับผมไหม
พ่อมึงเถอะคู่เทพทะลวง
มือ ชูทำไมเอามือลงพ่อตายแม่ตายใครนั่งหำเล็ก ลุกยืนเป็นมะเร็ง นั่งเบาหวาน วันก่อนครับ
ครับ
เดินไปเซเว่นแล้วดีใจมากในที่สุดก็เจอจีบีผมเลยเหมาหมดเลย เอ็มร้อย
อ่า
เอจ๋าปูอะไรธรรมะธรรมโม
ปูอะไรวะธรรมะธรรมโม
เฉลยปูหนีบอีปีอีปีอีอีติปิโสภควา
อ่าปูหนีบอีปีอีปีอีปีติโสภควาอีปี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 ติโสจักวาไปละบ๊ายบายรักนะครับ